เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ มาตรการของของรัฐบาล ไม่ให้แดกข้าวในร้านปิดกั้นการทำมาหาแดกของประชาชน แต่ยอดคนที่ติดเชื้อก็ยังมากเหมือนเดิม คนที่ติดเชื้อก็ยังมากเหมือนเดิมก็คือวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคนนะคะแล้วก็ติดเชื้อภายในโรงจำในเรือนจำอีกประมาณเจ็ดสิบคน นะคะงานนี้ก็บอกได้เลยว่าวันนี้ สองพัน กว่า สองพัน นิดๆนะ สองพัน ต้นๆ แล้วก็มีคนที่ตายนะคะวันนี้อยู่ในยอดสามสิบคน นี่ก็คือจุด จุดประสงค์ที่รัฐบาลบอกว่าจะจะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อลดลง ยอดคนตายลงแล้วมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่รัฐบาลกำลังมาผิดทาง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมด พวกมึงมีการแพร่กระจายเชื้อเชื้อในเรือนจำที่เราบอกแล้วเมื่อวานนี้ มีการแพร่กระจายเชื้อในเรือนจำมากมาย และรวมถึงระบบภายในเรือนจำก็ฟอนเฟะเน่า เน่าไม่มีชิ้นดี ระบบในเรือนจำนะที่เพนกวินได้เขียนออกมานะคะได้ เขียนลงใน เฟซบุ๊ก ก็คือในเรือนจำนี่เน่าเละเทะไปหมด สกปรก แล้วก็มั่วกันไปหมด แล้วก็โรงพยาบาลของราชทัณฑ์นี่ก็ย่ำแย่ไม่มีระบบที่ดี บอกได้เลยว่าถ้าเผื่อไอ้สมศักดิ์นะไอ้สมศักดิ์ไอ้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมาพูดเมื่อไหร่กูกูก็จะไม่น่าเชื่อถือเหมือนไอ้เหี้ยตู่เหมือนไอ้เหี้ยอนุทินเพราะคนพวกนี้มันตบัดสัตว์กับประชาชนทั้งนั้น สิ่งที่สมศักดิ์บอกได้บอกว่าได้เคลียร์เรียบร้อยแล้วทุกอย่างออกไปตามระบบและขั้นตอนแล้วแต่ก่อนนี้เครื่องไม้เครื่องมือไม่มี แต่มาตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือดีหมดแล้ว ไข่เป็ดไข่ไก่ ตอนนี้เรานั่งอยู่ริมคลองนะริมคลองติดกับวัดราชโอรสนะคะแถวแถวดาวคะนองเดี๋ยวแถวฝั่งธนซึ่งตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้เป็นที่พักได้อย่างดีเลยนะคะเพราะว่า เนี่ยนั่งอยู่ริมน้ำ นั่งอยู่ริมน้ำแล้วเราก็จะมาด่าไอ้เหี้ยตู่ต่อ กำลังดูด้วยว่าเขาทำอะไร เขาทำอะไร เขามีอะไรตรงนั้น รับซื้ออะไรเหรอ ผู้หญิงขับนะผู้หญิงขับผู้ชายเป็นคนเรียกแขก อ๋อขายไข่ ขายไข่ อ่ะกลับมาสู่โหมดของการด่าไอ้เหี้ยตู่ การด่าไอ้เหี้ยตู่เขาบอกว่าโรงพยาบาลสนามที่เหรียญทองคนตั้งขึ้น แถวแถวหลักสี่นะคะตอนนี้ไอ้เหี้ยออกมาบอกแล้วว่าตั้งได้ ตู่บอกแล้วบอกแล้วว่าตั้งโดยการฉุกเฉินโดยภาวะการฉุกเฉินตั้งได้นะการที่ไอ้ศิระออกมาก็คือหมาเลยศิระบอกว่าหมาเพราะว่าวันนี้ก็เป็นนะคะหน่วยหน่วยงานของบุษราคำนะคะเป็น โรงเขาเรียกว่าเป็นเป็นโรงเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลสนามของบุษราคำที่นะคะที่เมืองทองธานีนะคะมีการรับผู้ป่วยได้หลายพันเตียงแต่ก็เปิดเปิดในวันนี้แล้วก็ของอีหมอเหรียญอีหมอเฮียอีหมอสารเลวเนี่ยได้เปิดอีกภายในต่อมาแล้วก็แดกค่าหัวคิวอะไรไปแดกเงินบริจาคไปก็แล้วแต่แล้วแต่มันจะแดกไปนะคะแล้วก็ที่ว่ามันทำเพื่อสังคมจริงๆก็อนุโมทนาสาธุ แต่แต่คนแบบนี้เหรอ คนแบบนี้ แบบปากแล้วก็มองตาหมดมองตามองบน นะคะแล้วก็ส่วนนะคะส่วนเรื่องของเรื่องของโควิดเรื่องของโควิดนะคะตอนนี้พวกพรรคพวกเราก็มีติดกันแล้วนะคะพวกแกนนำก็มีติดกันทั้งหมดห้าคนนะคะแล้วก็ทนายนะคะทนายสิทธิอีก เจ็ดคนแล้วก็คนที่ร่วมม็อบอีกนะน่าจะเป็นเลขตัวเดียวนะคะไม่รู้กี่คนนะคะคนที่ตรวจแล้วก็มีที่ตรวจแล้วก็มีติดอยู่หนึ่งคนตอนนี้นะคะแกนนำราษฎรมีติดทั้งหมดห้าคนคือหนึ่งลุงสองไม้สามอานนท์ นะคะสี่ก็คือเอ่อน้องเอ่อ เอ่อสี่ก็คือ สี่ก็คือพอร์ตไฟเย็นนะคะแล้วก็ห้าก็คือจัตตินนุกจัตตินนะคะก็ห้าคนนะคะซึ่งในในในเรือนจำก็บอกได้ว่ามันแออัดมาก นะแออัดแล้วก็นอนกันก็แต่ละแค่สี่ร้อยตารางเมตรนี่ก็นอนกันเป็นร้อยคนแล้วอะนะคะก็ค่อนข้างที่จะน่าสงสารและน่าเห็นใจนะอย่าได้เข้าไปเลยนะอย่าได้เข้าไปตรงจุดนั้นเลยเพราะว่า มันมันลำบากมากแล้วก็การที่เราจะไปไปเขาเรียกรักษาเนื้อรักษาตัวที่ยากลำบากมากถือว่าเป็นโรคของปอดนะ แล้วก็การที่รัฐบาลบอกว่าให้เอ่อให้ร้านต่างๆที่เป็นร้านค้าร้านร้านร้านนั่งกินร้านอะไรที่ยุติการนั่งแดกไปแล้วก็แล้วก็ให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวนี่คือผิดทางเลยนะ บอกได้เลยว่าผิดทางมากๆแล้วก็คุณให้เขาทำอย่างนั้นแล้วคุณไม่เยียวยาเขาเลยอ่ะ รัฐบาลไม่เยียวยาเขาเลยเขาเดือดร้อนมาก วันนี้ไปนั่งคุยกับแม่ค้าที่อยู่หน้าโรงงานนะคะจากคนงานสี่ซาห้าร้อยคนต่อโรงงานในซอยนั้นมีโรงงานทั้งหมดพันกว่าคนมีมีคนงานทั้งหมดพันสองพันคนนะคะยุติการออกมาแดก ยุติการทำงาน work from home อยู่กับบ้าน คือแม่ค้าก็จะตายก็คือคนทั่วๆไปที่จะเดินหาซื้ออยากซื้อกินก็ไม่มี นะคะทุกคนก็จะไปเข้าเซเว่นจะไปซื้ออาหารแห้งก็ไปกินคือเอื้ออำนวยให้กับเจ้าสัวอย่างเดียว นะคะงานนี้เราบอกว่าแม่ค้าชั้นล่างชั้นกลางชั้นสูงเละกันหมด ไอ้พวกที่เป็นเคยเป็นสลิ่มไม่ว่าจะเป็นดาราเปิดร้านอาหารมึงก็ตาย ไม่ว่าจะเป็นไอ้เปิ้ลนาคอนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมึงตาย ไม่ว่าจะเป็นคนชั้นกลางที่เปิดร้านหมูกระทะพวกพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสวนอาหารพวก พวกเกี่ยวกับพวกค็อกเทลเล้าพวกอะไรตาย งานนี้ แต่ที่มันติดมาไม่ใช่ร้านอาหารที่ไปนั่งแดกกันเพราะร้านอาหารเขาสามารถที่เว้นระยะห่าง social distancing ได้คือการกั้นนะกั้นที่เขาบอกว่าเว้นระยะห่างคือโต๊ะต่อโต๊ะ โต๊ะต่อโต๊ะโต๊ะตัวหนึ่งมีนั่งได้สองคนโต๊ะจุดแถวยาวหนึ่งเว้นหนึ่งเว้นหนึ่งเว้นหนึ่งไป ทำให้เขาไม่ขาดรายได้อะไรมากมายนี่คุณทำอย่างนี้ได้ รัฐบาลยังได้เงินเหมือนเดิมรัฐบาลยังมีเงินเข้ามาเหมือนเดิมรัฐบาลยังทำนั่นทำนี่ได้เหมือนเดิม นะตายหมดใช่ไหมคุณวไลวรรณ ตายหมดค่ะแค่คุณเว้นระยะห่างก็คือโต๊ะหนึ่งสมมติว่ามีทั้งหมดสี่ที่นั่งนั่งได้สองที่นั่ง นั่นคือคนฉลาดก็คิดกันคือร้านค้าได้ไม่เสียภาพแล้วก็ไม่เสียหายว่าตอนนี้ร้านค้าไม่ได้เป็นตัวแพร่เชื้อไอ้เหี้ย แพนค้าร้านค้าทั่วๆไปมีเราไปดูดิตั้งแต่ตั้งแถบบ้านเราเนี่ยฝั่งธนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นตามซอกตามหลืบนี่ตามแหล่งที่แออัดเนี่ยมีแต่ร้านค้าจริงๆอ่ะ มีแต่ร้านค้ามีแต่ร้านขายของให้พวกพนักงานให้พวกไอ้พวกถีบจักรที่กำลังกำลังกำลังทำอุตสาหกรรมภายในครัวเรือนอย่างเงี้ย เขาแดกกันไม่ได้เขาไม่มีที่กิน เขาเป็นตึกแถวอย่างเงี้ยแล้วเขาก็นั่งกันเต็มพื้นที่ พอแดกเสร็จแล้วก็เข้าไปอยู่ในบ้านในตึกแถวเหมือนเดิมอย่างนั้นเหรอ มันไม่เกี่ยว การแดกแล้วก็มึงจะติดเชื้อไอ้ที่มึงติดเชื้อมึงไปล่อหีกันแล้วมึงไปนัวเนียกันในผับในเล้าในบาร์ การที่มึงเป็น วี ไอ พี เหี้ย มึงได้รับอภิสิทธิ์เยอะแยะ มึงมีเข้าไปจอดรถโอ้โหแบบ แบบไม่ว่าจะเป็นคริสตัลผับ ก็เราบอกแล้วไงพวก วี ไอ พี พวกรัฐมนตรีทั้งหลายพวกไอ้พวกรัฐมนตรีมาจากญี่ปุ่นทั้งหลาย มันจอดรถอยู่ที่นั้นโซน วี ไอ พี แล้วมันก็มีตำรวจของทองหล่อคุ้มกันก็ไปขึ้นไปในโซนขึ้นลิฟต์แล้วเข้าไปในโซนของผับเลย ไอ้เหี้ยมึงเข้ามาผิดทางไอ้เหี้ยตู่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยท่านไอ้เหี้ยอนุทิน ไอ้เหี้ยสบสคสบชเหี้ยอะไรของมึงอ่ะ สบคพ่อแม่มึงอ่ะมึงมาผิดแล้วมึงทำให้ประชาชนเกือบสิบวันนี้มันล้มเหลวแหลกเหลวหมดแล้ว ประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพอยู่ตามซอกตามหลูดตามหลืบร้านค้า ร้านที่เขาตั้งร้านเล็กๆน้อยๆที่เขาสามารถมานั่งกินผ่อนคลายกันได้อย่างกับพวกสมมุติว่าพวกพวกแคปพวกแก๊ปพวกอะไรพวก messenger กำลังผ่านไปผ่านมาเขาแวะกินได้ไม่ได้แดกเลย กูพูดอย่างนี้กูพูดทุกวันในเรื่องร้านค้ากูบอกว่ามันน่าสงสารมากเพราะกูเป็นผู้บริโภคที่กูไม่ได้ทำอะไรแดกที่บ้านกูออกมาซื้อร้านค้ากิน กูเห็นเขาแล้วกูเศร้าใจมากเพราะว่าอะไรปะ เพราะว่าร้านค้าคนที่นั่งแดกนี่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ซื้อแพ็คกลับบ้านสมมติว่าขายได้วันหรือประมาณ สองพัน คนที่นั่งในร้านค้าประมาณพันกว่าบาทแล้ว แล้วคนที่แพ็คกลับบ้านประมาณห้าหกร้อย มึงคิดดูดิมึงทำให้รายได้เขาหายไปขนาดไหนแล้วคนที่อาหาร ไม่ว่าเป็นอาหารตามสั่งก็ตรงก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นอาหารจานเดียวเขาลงทุนนั่นตีสามตีสี่เฮียเขาตื่นขึ้นมาเขาขายไม่ได้ มึงดูตากูดิ มึงทำอะไรก็ตามมึงอย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อนตอนนี้คนที่เดือดร้อนก็คือไม่ใช่คนที่นะคนคนคนที่เป็นแม่ค้าเขาเดือดร้อนทั้งที่เขาไม่ได้เป็นผู้เป็นผู้เขาเรียกว่าสร้างตัวเหี้ยนี้ขึ้นมาเลย มึงต้องไปริบเงินเดือนรัฐมนตรีเหี้ยรัฐมนตรีจังไรพวกนี้ ที่มันไปทำให้เกิดเชื้อโรคขึ้นมาไอ้เหี้ยมึงต้องไปลุดริบเงินมัน เพื่อที่เติมในส่วนที่มึงจะต้องมา ให้กับพ่อค้าแม่ค้าพวกนี้ด้วย มึงไม่มีมาตรการเยียวยาเขาอะไรเลยอ่ะแล้วมึงก็บอกให้เขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ใครเปิดร้านโดนปรับเท่านั้นเท่านี้ ไอ้เหี้ยมึงควาย คนอื่นเขาฉีดยาไปตายหงตายหาเขาได้หัวละสิบห้าล้านห้าล้านเจ็ดล้านสี่ล้านประเทศไทยได้สี่แสนประเทศไทยตายไปถ้าเกิดฉีดฉีดซิโนแวคของเมืองเจ๊ก ฉีดอะไรของพวกมึงเนี่ย ที่มึงเอามาเนี่ยถ้าเกิดตายไปที่สี่แสนก็ต้องก็ต้องไปเช็คนะว่าตายเพราะอะไรอีบางคนก็ไม่อยากจะจ่ายก็บอกว่าตายเพราะไปแดกยาลดความอ้วนทำให้มีผลข้างเคียงไม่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 ต้องจ่าย โอ้นี่มันอะไรกันวะเนี่ยกูงงมากเลยอ่ะ กูงงมากเลยว่ามึงไม่ต้องเอาอำนาจมารวมไปไว้ในมือมึงหรอกไอ้เหี้ยตู่ มึงมันโง่มึงมึงเลวมึงมันสตุนมึงไม่มีความชอบธรรมมึงไม่มีศักยภาพมึงไม่มีเขาเรียกว่าความคิดไต่ตองความเขาเรียกมึงไม่มีควยอ่ะคิดวิเคราะห์แยกแยะมึงไม่มีไงเหี้ย มึงไม่สมควรเอาอำนาจเบ็ดเสร็จมาอยู่ในมือมึงแล้ว ตอนปีแรกๆที่มึงเอาอำนาจเบ็ดเสร็จมาอยู่ในมือมึงมึงตอนโควิดแรกๆกูก็เข้าใจได้เพราะว่ามึงจะต้องทำงานให้เร็วขึ้น แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วเหี้ย มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วและการที่มึงเป็นเจ้าของเขาเรียกว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยมึงเป็นคนตั้งมึงเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นคนที่มีอำนาจสูงสุดเนี่ย วัคซีนเข้ามา มึงไม่ต้องไปลงหมอพงหมอพร้อมหมอพ่อหมอแม่มึงหรอไอ้เหี้ยชาวบ้านชาวเรือนที่เขาไม่รู้ตาสีตาสาเนี่ยเขาทำไม่เป็นหรอไอ้หมอพร้อมหมอพ่อหมอแม่มึงเนี่ย มึงให้บัตรประชาชนเขาที่เป็นเขาเรียกว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยถือเข้าไปในโรงพยาบาลหรืออนามัยเลยแล้วก็บอกว่าขอฉีดวัคซีนวัคซีนฉีดฟรีหรือเปล่า เอาเอาชิโนแวคเอา เอาอะไรของมึงเนี่ยมาฉีดแล้วมึงก็ไม่จำเป็นต้องไปลงไม่ไม่จำเป็นต้องไปลงทะบงทะเบียนอะไรวุ่นวายไปหมด คนที่ตาสีตาสาที่เขาอยู่คนเดียวอย่างกูเนี่ยถ้าเกิดกูกูอายุถ้าหกเจ็ดสิบกูไม่รู้เรื่องโซเชียลกูไปลงทะเบียนไม่ได้แล้ว แล้วคนพวกนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยง มึงเข้าใจแล้วเปล่าว่าบัตรประชาชนไม่ว่ามึงจะแจกเหี้ยอะไรบัตรประชาชนอยู่กับเมืองนอกเงี้ยบัตรประชาชนมันบัตรประชาชนมันใช้ได้หมด มึงก็แค่ถือบัตรประชาชนเข้าไปแจ้งความประสงค์ว่าอยากจะฉีดนะวัคซีนป้องกันโควิดเลือกไม่ได้ว่าจะฉีดอะไรก็ฉีดแม่งไปเถอะ แค่นั้น มึงจะทำไมต้องทำให้มันเป็นยุ่งยากวุ่นวาย ทั้งๆที่ความน่าเชื่อถือมันไม่มีแล้วฉีดแล้วตายโหงตายห่าไปถึงแม้สมมติว่าการฉีดถึงหนึ่งล้านตายสักสามคนห้าคนมันก็เป็นส่วนที่น้อยแต่การที่มีประการประโคมข่าวขึ้นมาทำให้คนไม่เชื่อถือ มึงเข้าใจไหมว่ามึงหมดความน่าเชื่อถือแล้วไอ้รัฐบาลจังไร รัฐบาลปัญญาอ่อน มึงจะเอาใจคนทุกคนภายในหกสิบล้านคนไม่ได้ แต่คนแค่หกสิบล้านคนในประเทศที่บางประเทศเขามีคนเป็นพันพันล้านเป็นร้อยร้อยล้านคนเขาสามารถที่จะ ช่วยเหลือประชาชนภายในประเทศเขาได้แล้วสามารถที่จะนะให้ประชาชนเขาทำมาหาแดกแล้วสามารถที่จะเปิดประเทศได้แล้วอย่างออสเตรเลียนี่สิ้นปี สิ้นปีนะคะสองพันหนึ่งธันวาคมไปลงทะเบียนเปิดประเทศได้แล้วไปเรียนไปเรียนได้แล้วแต่ประเทศไทยแม่มัน ประเทศไทยแม่งก็ยังดักดานอยู่เหมือนเดิมตราบใดที่มีไอ้เหี้ยตู่เป็นนายกดักดานจริงๆเพราะเป็นรัฐบาลทหารที่ไม่ควรเข้ามาบริหารแล้วก็บริหารได้ไม่ดีบริหารได้ไม่เป็นอิจฉาริษยาแต่คนที่เขาทำดีอิจฉาริษยาแต่คนที่เขาทำถูกต้องและประชาชนรักใคร่ไม่เสื่อมคลายอิจฉาเขาแต่ตัวเองไม่เคยทำอะไรได้ดีสักเรื่อง ว่าแต่คนอื่นเขาเข้าตัวตัวเองทุกอย่างแม้แต่เรื่องโกงกิน เรื่องของเรื่องก็คือมึงไม่มีประสิทธิภาพไอ้เหี้ยตู่ สมองมึงมันไม่ได้ ลูกน้องมึงทุกคนมันไม่ได้ ความตอแหลของมึงนี่มันมากมายไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือเป็นตัวมึง กูบอกได้เลยนะว่าไม่มีความความเละเทะอะไรเท่ากับนะ ความเสื่อมถอยเท่ากับรัฐบาลชุดนี้แล้ว จากบ้านเมืองที่ดูอากาศที่นั่นมึงดูอากาศประเทศไทยดิร้อนแบบ ร้อนแบบดูดิดูแดดดิ เนี่ยเอาน้องหมาไปดูน้องหมาก็ร้อนดูที่เนี่ยเนี่ยโน โน ร้อน น้องหมาก็ร้อนมึงคิดดูดิในเมืองที่ร้อนขนาดนี้ มันจะมีโควิด สิบเก้า กระจายขึ้นมาติดวันละ สองพัน สามพัน คนได้ยังไงถ้าเผื่อมึงไม่ล็อกดาวน์ตั้งแต่ตอนที่สงกรานต์ ขออีกขออีกปีหนึ่ง ขออีกปีหนึ่งล็อกดาวน์แล้วก็หลังจากนั้นถึงเดือนพฤษภามิถุนากูก็เปิดประเทศได้แล้ว ไม่ต้องให้ใครมานั่งเดือดร้อนขนาดนี้ แล้วตัวมึงแล้วตอนนั้นน่ะวัคซีนก็เข้ามาแล้ว การทำงานไม่มีระบบการเขาเรียกว่าการชะล่าใจ ชะล่าใจและการที่ไม่เห็นความสำคัญของเชื้อโรคที่มันทำให้ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยแม้แต่อนุทินก็ยังว่าเลยเชื้อโรคธรรมดาไม่ไม่มีปัญหาเป็นแค่เชื้อโรคไข้หวัดธรรมดา นี่คือรัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่คิดไม่สนใจไม่ดูเหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาเรียกว่าปล่อยปละละเลยพวกมึงควรที่จะโดนตรวจสอบและโดนที่จะยึดทรัพย์สินมาเพื่อที่จะให้มานะคะมาทำให้ประชาชนที่เขาสิ้นเนื้อประดาตัวเนี่ย เอามาคืนให้แก่ประชาชนที่เขาสิ้นเนื้อประดาตัวใครก็ตามกระทรวงกระทรวงอะไรอะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวกับมนุษยสิทธิมนุษยชนใครก็ตามที่เดือดร้อนในยุคของประยุทธ์จันทร์โอชาในโควิดครั้งที่สามครั้งที่สองเราไม่ไม่ไม่ว่านะครั้งเพราะครั้งที่สองนี่คนทั่วโลกเขายังติดกันอยู่มากมายเราก็จะไม่ว่าแต่ครั้งที่สามเป็นครั้งนี้ที่คนทั่วโลกเขากำลังได้รับการเยียวยาได้รับการนะคะทำให้ประเทศเขาดีขึ้นนะคนก็มีภูมิต้านทานเยอะขึ้นเรื่องชีวิต ประยุทธ์ ไออนุทินรวมถึงรัฐบาลของเฮียตู่ทั้งยวงจะต้องรับผิดชอบ คือจริงๆแล้วมันน่าจะยึดทรัพย์มาแล้วก็แจกให้คนที่เขาเดือดร้อนที่เขาสิ้นเนื้อประดาตัวที่เขาไปทำกิจการแล้วตอนที่โควิดรอบสองหมดแล้วไปเซ้งกิจการไปเซ้งร้านหมูกระทะไปเซ้งร้านภัตตาคารค็อกเทลเล้าไปเล็กเซ้งเฮียเซ้งหาเลยเต็มไปหมด แล้วก็มาถึงก็ล็อกให้ทำให้เขาทำมาหาแดกไม่ได้เจ๊ง ควรที่จะให้เงินคนพวกนี้เอาไปต่อยอดไม่ใช่เอามาให้พวกมึงอยู่บ้านฟรีน้ำไฟฟรีนะคะแล้วก็เงินเดือนได้จัดเต็มมีทั้งเงินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นทั้งมีเงินของเขาเรียกว่าหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไอ้เหี้ยตู่มีทั้งเงินของนายกรัฐมนตรีมีเบี้ยเลี้ยงมีเหี้ยอะไรมากมาย กว่าจะได้ออกมาเป็นตัวเงินเนี่ย เป็นล้านเดือนของเหี้ยตู่ และโดยศักยภาพแล้วมันสมควรให้มันไหม มึงแจกให้ประชาชน ตั้งแต่โควิดมาสองเดือนแล้วจนถึงวันนี้ ประมาณเดือนกว่าๆมึงให้ประชาชนอาทิตย์หน้าเนี่ยมึงให้ประชาชนอ่ะ หนึ่งพัน อาทิตย์ต่อไปให้อีกหนึ่งพันอิสระเลวจริงเลยเหี้ย มึงคิดดูดิ มึงเข็นประชาชนแม่งมันไม่มีคือแดกแค่นี้แล้วก็พองั้นเหรอฮะแล้วตัวพวกมึงต้องแดกวันละเป็นหมื่นเป็นพันยังไงมึงถึงว่าบอกว่าชีวิตมึงอะเพียงพอ เห็นแก่ตัวเหี้ยเห็นแก่ตัวมากรัฐบาลเหี้ยสารเลวจังไรสถุนอิสวะอิส้นตีนอีหน้าหีเห็นแก่ตัวมาก แล้วก็แจ้งความจับฮาร์ดนะคะ เบิร์ดกับฮาร์ดเนี่ย แจ้งความจับเขาเรื่องผิดพรบคอมว่าเขาไปวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง อีส้นตีนมึงเป็นเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งเขาสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้หน้าเหี้ย อย่างกูด่ามึงเนี่ยกูด่ามึงได้ว่ามึงเหี้ยจริง เขาสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะมึงมาจาก การเลือกตั้งของประชาชนมึงกินเงินภาษีประชาชนไอ้ควาย ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย เขาจะพูดว่าไงดี เจ็บแล้วต้องจำนะคะประชาชน ต่อไปถ้าเผื่อมีการเลือกตั้งนะคะถ้าเผื่อมีการเลือกตั้งถ้าเผื่อไอ้เหี้ยนี่ลงไปจากตำแหน่งใครก็ตามที่เป็นเขาเรียกว่าที่เป็นนอมินีของไอ้เหี้ยตู่เนี่ยอย่าไปเลือกมัน ส้นตีน มีแต่ความเลวระยำทั้งนั้นเลยรัฐบาลเหี้ย กูเห็นไหมกูไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยเนี่ยเพราะกูดีที่พ่อบุปการีนี่ กูทิ้งห้องเช่าไว้ให้กูเก็บแดกเนี่ย กูกูนึกว่าถ้าเผื่ออยู่ในเหี้ยตู่กูคงจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขายตับขายไตแน่ๆเลยขายไตเอาไว้เลี้ยงชีพเพราะว่าไม่มีไม่มีทิศทางทำมาหาแดกที่ดีแล้วไง แล้วตอนนี้ดีที่พ่อแม่ทิ้ง ทิ้งเอาไว้ให้ เอาไว้เก็บกินไม่งั้นกูตาย ต้องไปค้าขายตามตลาดตามอะไรพอจ่ายเงินค่าที่ไปแล้วขายไม่ได้สักบาท เป็นอย่างนั้นจริงๆกูถึงได้บอกว่าแม่ค้าที่โคตรน่าสงสารเลย เพราะกูรู้รสชาติของการเป็นแม่ค้ากูรู้รสชาติของความก็เรียกว่าลำบากในการตั้งหน้าตั้งตารอลูกค้าแล้วก็ถ้าเผื่อเป็นอาหารสดอาหารที่เราปรุงสดใหม่ๆแล้วมันไม่มีคนมาซื้อมึงคิดดูดิมันเศร้าไหม มึงคิดดูดิ สารเลวจริงเลย เนี่ยหมาก็ ร้อนแล้วเราก็มาอยู่ในจุดที่เย็น โน หวายร้อน โดนก้อนขนออกมาแล้วนะคะจากหมาขนปุยๆก็โดนก้อนขนออกมาหมดแล้วก็ เราก็มาอยู่ตรงริมน้ำนะตรงอย่างเงี้ยคิดดูเขามานั่งคุยกันเนี่ยเขาก็มานั่งคุยกันเขาก็มานั่งอะไรกันเนี่ย เนี่ยเขาก็มานั่งคุยกันในบ้านไปซื้อของมาแดกแล้วก็มานั่งกันอยู่ริมน้ำ พอนั่งกันอยู่ริมน้ำแล้วแมสเมื่อก็ไม่ได้ใส่เห็นปะ เห็นปะ มึงจะไปอะไรกับเขา มึงทำให้คนส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เป็น แม่ค้าพ่อค้ากำลังจะตายมึงเคยรู้บ้างไหมว่าเขาไม่ได้เป็นข้าราชการอย่างมึงและโดยระบบของมึงแล้วมึงเป็นเขาเรียกว่านักการเมืองมึงไม่มีวันหยุดไอ้เหี้ยตู่มึงไม่ได้เป็นข้าราชการ เป็นแบบว่าเข้าไปในกระทรวงกระทรวงนั้นไม่ใช่มึงเป็นนักการเมืองมึงไม่มีวันหยุดหรอกมึงไม่ต้องบ่นว่าเหนื่อยหรอกไอ้เหี้ยมึงต้องเหนื่อยตลอดนั่นแหละเพราะว่าคนที่เข้ามาเป็นนักการเมืองแล้วทุกคนต้องทนได้ มึงยอมรับสภาพแล้วตอนแรกบอกว่ายังไงมึงก็ไม่เล่นการเมืองอีกคุยปากตะบัดสัตว์ตลอด คนส้นตีนอย่างมึงใครจะไปเชื่อถือ นะคะวันนี้เราก็มาด่าไอ้เหี้ยตู่นะคะแล้วก็ จะว่าจะกลับแล้วเมื่อกี้ก็พักร้อนนะคะแล้วก็เข้ามาหลบร้อนเพราะว่าแดดแรงมากนะคะแล้วตอนนี้ก็บอกให้พี่น้องร้องพี่กันไว้ว่าโควิดนะคะอยู่ใกล้มือเราใครที่มีความประสงค์จะไปฉีดวัคซีนก็ไปเลยนะคะถ้าเผื่อฉีดได้นะถ้าเผื่อฉีดไม่ได้ก็ปล่อยแม่งไปอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ไม่ต้องแดกกันอาทิตย์หน้ารอเงินจากไอ้เหี้ยตู่พันหนึ่งเหี้ยจริง นะโอเคนะคะนั่นแค่ นี้นะ